ไอ้ไอ้
เนี่ย
ไอ้
เนี่ย
มื้อนี้กูสิให้มึงไปซื้อเนี่ยมาเฮ็ดสู้กิน
เออ
มีตำบักหุ่งสู้กิน
เออ
ให้มึงไปซื้อตามที่กูเขียนนี่ คันกูบอกมึงนะว่ากินดีกูเลยเขียนให้มึงให้มึงไปซื้อตามนี่
เออ
ตามที่กูเขียนนี่ให้มันเป๊ะ เออกูจะเอาเงินให้พร้อมมื้อเนี่ย
ไม่ยากเลย ตามนี้เลยบ่
เอาแม่นตามนั่นละ ซื้อมาให้มันครบ
โอเคไม่ยากดอกสนิท
ให้กูได้กินดีเนี่ยเด้อล่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
ฟ้าวไปฟ้าวมาอหย่างกระได โอ้ มาปะเนี่ยใจล่ะ
เรียบร้อยอยู่แล้วล่ะใส่ฉันต้องห่วงหรอก
ให้มันได้กินดีจากมือเนี่ยมือใดเอ้า อีหยังอีกปะนี่
เอากระดาษการตามที่เจ้าบอกเลยนี่
เอาแล้วจานตามกูบอกแบบใดอีกไอ้
เอา โอ้ใหญ่นี่นี่เลย
แนวนี้จะได้เงินทอนเงินอย่างเดียวเนี่ยใส่กูบอกมึงอะนะ
ปลาแดกหนึ่ง
ใส่ ที่เป็นแนวนั้นใส่อีหยังไปคือไม่เคยได้ที่แตกดีเทีย
เอานี่ดิ ปลาแดกหนึ่งเป็นบ่อันนี้มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศที่นี่ บักนาวนี่สาม
เออเอา เออเอา
เอาพริกนี่เอาพริกนี่ฟรีเนี่ย ก็เอาแค่นี้
มึงไปซื้อตลาดมึงไปซื้อร้านไหนมึงบอกกูดิ
สอง ก็ยายปิน
อ้าแม่ค้ากับปึกคักปึกแน่ติ
เออนี่บักฮุงห้า นี่บักนาวสามมะเขือเทศ
มะกอห้า
เออ
โอ้ยกูบอกว่าจะไหนกูสิตามมะกอสู้กินเผ็ดเผ็ดแซ่บ
แม่น
มึงซื้อมาสองหมากมันสิเผ็ดได้ยังไงไอ้
เอาใช่เรารายการให้ยายปินมึงเลย
มะกอมึงซื้อมาหาหน่วยมึงจะเผ็ดลงทานติ
อู้เดี๋ยวเจ้าเขียนมาเนาะ
โอ้ย ไม่ได้สิแตกดีดูอีหยังกระไรไม่ได้กินดีจ้าเจียขันใส่บ้านนี่ไปซื้อของน่ะไม่ได้กินดีอีหลีนี่นาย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 
ยายปินยายปินยายปินเป็นคนจัดให้ฉัน
คือมึงกูสูนทักปะ
บอกยายปินให้อย่างดี จิกมึงเลยถือมาเลย ปลาแดกหนึ่งพริกสองบักนาวสามมะเขือเทศสี่บักฮุงห้ายายปินก็จัดถือวันนี้ตัวยายบุ๋มหลังยายห่านบุหูเรื่องขัดแหง อืมเขาจัด ให้คนบริเอียนแล้วออก